วันนี้จะจะเล่นเราจะมาเล่นอันนี้ต่อนะ
ทำไมถึงเล่นต่อพี่
ประเด็นคือวันนี้เราเตรียมลูกมาหลายแบบ
เดี๋ยวก่อนครับทำไมวันนี้เราถึงมาเล่นลูกซองต่อสืบเนื่องจากอะไร
เอ่อ เนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว
อ่า
ลูกกระสุนมันน้อยเหลือเกิน เรามีอยู่อย่างเดียว
ถูก
อ่ะฮะแล้วก็มันเป็นลูกปลายนะ บางทีเราก็รู้สึกว่ามันขัดหูขัดตา เราก็อยากจะให้แบบว่า เห็นมันครบระบบจริงๆว่ามันมีลูกอะไรบ้าง เราก็เตรียมลูกโดดมาลูกซาร่าลูกไทอาร์มลูกนู่นลูกนี่หลายๆแบบนะ
ซึ่งพอดีวันก่อนพี่ต่อก็ได้ไปเหมาลูกที่หลังวังมา หมดเกือบเกือบหมดตลาดแล้วนะครับ
อ่าฮะขนาดนั้นไม่กี่ไม่กี่อันนี้หมดเลยเหรอ
ก็ใครจะไปก็ไม่ต้อง <laughs> ยัง
ตลาดมันน้อยนะ
ไม่ต้องไปแล้วนะครับอ่ะเรามีลูกประมาณนี้นะครับ
เราเราเรามีประมาณนี้
มีลูกวิน สเตลลิง สเลอร์เบอร์ลอตมีไทอาร์ม
อ่า
แล้วก็มีซาร่านี่เป็นลูกโดดนะอ่ะ
เอางี้ก่อนอื่นเลยตีส่งลูกให้พี่ทีละอันขอยิงดูก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างทีละนัดเลย
จะ พี่จะเป็นวินเบนซินเลยไหม
เดี๋ยวก่อน
อ๋อยังนะ
ขอลอง feeling ก่อนดูซิว่ากลุ่มมันเป็นยังไงเว้ย
<laughs> อ่ะโอเค
อ่าฮะแล้วเดี๋ยวไอ้จะเล่นตอนหลังเนี่ยค่อยเล่น
เราจะเอาลูกอันไหนก่อนอ่ะไทอาร์ม
อะไรก่อน
อ่าลูกไทยก่อนลูกเก้า
อ่าลูกไทอาร์มนะ
อ่ะเราจะยิงเป้าที่ประมาณสักตรงนี้เท่าไหร่เอ่ยสิบห้าเมตร
ลูกไทอาร์ม สิบห้าเมตรน่าจะได้นะ
เนี่ยเป้านี้นะครับเป้ากระดาษสิบห้าเมตรนะอ่ะเราลองมาดูนัดแรกกันก่อนว่าอ่าไหวกันไหมพร้อมไหม
พร้อมไหม
ป่ะเราไปดูเป้ากันหน่อยไหมเป็นไงบ้างครับรู้สึก
นี่หมอนมันเฮ้ยกลุ่มมันดีนะเว้ยกลุ่มแม่งแน่นเป๊ะเลยอยู่ตรงนี้เลย
อืมนี่นะครับจะเป็นกลุ่มของเอ่อศูนย์ที่เมื่อกี้เรายิงไปสวยงาม
นี่นี่อะไรวะหมอนมันแน่เลยนะ
หมอน ก็หมอนตัวนี้ถ้านอนไปก็
ทำไมมันเป้าแปลกๆวะเอออ๋อไม่เป็นไรเอา feeling มันก่อน
ครับ
เดี๋ยวลองดูว่ามันเป็นยังไงเอ่ออันนี้แรงแล้วเหรอ
อันนี้ได้ลองลูกไทยไง
อ่ามา
ค่อยๆไป อันนี้ เอส บี
อ่ะต่อไปเป็น
เอส บีนะ
เอส บี นะครับผมเป็น
ลอง เอส บี หน่อย
Schleier Berlot นะครับอ่ะ
มีคนบอกว่าทำไมมันถึงไม่คัดปอกออกไม่รู้แม่มัน <laughs> ซื้อมาก็แบบนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
มัน เข้าใจว่ามันเป็นระบบของมันครับผม
แต่ว่าโอเคนะชอบคือคือเราจะได้หยิบง่ายๆไงรู้ว่ามันเป็นยังไงไม่ใช่แม่งเปิดปุ๊บมันดีดหมดเพราะเผื่อเรายิงไม่หมดไงอาจจะเป็นจุดมุ่งหมายนี้ก็ได้
อืม โอเคครับลองดูเอ่อนัดที่สอง
ขออีกทีนะ เอ่ออันนี้ เอส บี
เอส บี นะครับอืมเสียงนุ่มนวล
อีนี่เตะกว่าเมื่อกี้เว้ย
ดูเหมือนเสียงแน่นกว่า
เตะกว่าเมื่อกี้นะ เอส บี อ่ะ เอส บี เตะกว่า
อ่ะลูกเก้าสเตอร์ลิง
อ่ะต่อไป
เก้าสเตลลิงของวินเหรอ
อันนี้วินไม่ใช่เหรอ
อ๋อนี่สเตลลิงก่อน
อ่าสเตลลิงก่อนนะครับอ่ะ
ลูกเก้า
พร้อมครับ อืมอันนี้ดังตึ้มเลย
โอ้ยเฮียนี่แรงกว่าเพื่อนเลย อ่ะ
อ่ะ
วิน
ต่อไปเป็นวินนะครับ เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
มัน
เท่าที่รู้สึกไอ้สเตอร์ลิง
มันเตะกว่าเพื่อน
แล้วเสียงดังด้วย ดังกว่าด้วย
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ ปืนเนี่ย มัน มันยิงนัดเดียวนะ ไม่ต้องดราม่ากันว่าแม่งมีนู่นมีนี่หรือเปล่า มันมีอยู่นัดเดียวอ่ะฮะ ฉะนั้นเนี่ยใส่นัดเดียว ยิงหมดแล้ว ไม่รู้จะเอาที่ไหนมาลั่นใส่มึงแล้วนะ เอานัดเดียวเนี่ย อันนี้
อ๋อ มันไม่ มันไม่สามารถลั่นทะลุโทรศัพท์ไปได้ใช่ไหมครับ
ไม่มีทางอ่ะฮะ ถ้าอยู่ที่บ้านแล้วมันเข้าโทรศัพท์ตายหาไปเดี๋ยวไปทำบุญฮะ พร้อมนะ
โอเค ต่อไปลูกวินพร้อมครับ
โอ้ยเฮียนี่เตะกว่าเว้ย
อืม เป็นไงบ้างครับ
ใช้ได้
มันเป็นลูกสองแรงครึ่งใช่ไหม
เขาว่าสองแรงครึ่ง แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ย เราก็ไม่รู้วิธีคิดนะ ว่าอะไรมันกี่แรงกี่แรง อันนี้ซาร่าลูกโดด
อ่ะ ต่อไปซาร่าครับ โอเค ลองดู
ดูแม่งไปเพจนู้นเลยดีกว่า
เป้ง
ไม่โดน
ความรู้สึกเป็นไงแต่ดูเหมือนเสียงจะเบากว่าสองลูกที่ผ่านมา
ซาร่าไม่แรงว่ะ
เนาะ
ลูกโดดไม่แรง
ดูเหมือนเมื่อกี้ไอ้ไอ้อะไรนะ สเตลลิงกับ
ไอ้สเตลลิงไก่เนี่ย
กับวินเชสเตอร์
แรงใช่
เสียงแบบเสียงแบบเห็นได้ชัดเลย อ่ะ ต่อไปเราจะยังไงกันต่อครับ
มา เอาลูกโดดซาร่ายิงก่อน นัดหนึ่งซาร่าโอเคไหม
เรา เราจะยิงกันโดยวิธีไหนครับ
เดี๋ยวพี่จะลองยิงมือเดียวดู
อ่า สรุปแล้วพระเอกหนังจะมา <laughs> วินเบนซิน
เดี๋ยวลองยิงมือเดียวดูก่อน ดูได้ไหมยิงได้ปะ
อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ
ดีไหม พร้อม จัดไป โอ้โหเฮียหนักว่ะ
อุ้ย สบาย
สบาย
ดูเหมือนก็ไม่ค่อยได้เตะมากเมื่อกี้
เอ่อก็ได้นะที่จุดหนึ่งอ่ะโหแม่งเข้ากลางเอ็กเลยเว้ย
ปากลำกล้องไม่กระดกเลยนะ
ใช้ได้สองนัดแล้วนะ
ต่อไป
ไหนตีเสิร์ฟลูกมาเด้มีอะไรอีกเอามา
อ่าลองของแรงเลยไหม
ค่อยๆส่งมาดีกว่าไอ้เหี้ยเกิดแรงไปยิงไม่ได้อายเขานะ
อันนี้ลูกไทยอ่ะ
ไทยอาร์มเดี๋ยวก็รู้หมูหรือจ่า
ไหนสำหรับพี่ต่อคำว่าทำไม่ได้ไม่มีไม่ใช่เหรอ
เออเออลืมไปว่าเป็นเทอร์ลอตโต้
ถูก
<laughs> จัดไป
โอเคพร้อม
พร้อมโอ้โหเยี่ยมเว้ย
อ้าว
มันเว้ยมันเว้ยมันเว้ย
ลูกเดิมป่ะครับยี่ห้อเดิม
ลูกเดิมเป็นอะไรนะ
ไทอาร์มเนาะ
ไทยอาร์ม
โอเค
ไทยอาร์มจัดไปยิง โอ้โห <laughs> มันเว้ยมาเว้ย
อะไรที่มัน
ยิงได้ทั้งวันเว้ยอย่างงี้มามีอะไรอีก
เอส บี ไหมลอง เอส บี ดู ว่าจะ แตกต่างจากตัวอื่นยังไงสองนัด
เอส บี นะ
ซึ่งปลอกก็จะเป็นสีแดงคล้ายๆกับตัวไทอาร์มนะครับ อ่าโอเคพร้อมครับ
โอเคพร้อมจัดไป โอ้โหไม้กระจาย
กระจุยเลยครับ เดี๋ยวขออีกมุมหนึ่งดีกว่าอ่าเปลี่ยนมุมให้
พร้อมไหมพร้อม
คุณผู้ชมดูมั่งพร้อมครับ
พร้อมยิงโอ้โหตายเฮียร้อน
อือหื อ
อุ้ยร้อน ลำกล้องแม่งร้อน เฮียร้อนนี่หว่า
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงมั่งครับ
ก็ดีนะ
มือ
นุ่มดี
มือมีอาการ
ไม่มีอาการอะไร
ปวดไหม ก็ปกติ
ใช่ เคลียร์แล้วนะเดี๋ยวมันจะหาว่าย้ายปืนย้ายนู่นมันไม่มีลูกแล้วนะ
ครับ
เอ่อแต่แม่งร้อนว่ะปืนแม่งร้อน
ฟังความรู้สึกหน่อยครับหลังจากที่ยิงไปชุดหนึ่ง
เอ่อ พี่ว่าปืนมันนุ่ม ลูกไม่ใช่ปัญหาจะสองแรงสี่แรงโคตรพ่อโคตรแม่แรงไม่ใช่ประเด็นประเด็นอยู่ที่เราเราเราเอ่อคุมปืนได้ดีขนาดไหนมากกว่า ถ้าเราคุมได้เนี่ยลูกอะไรก็เอาอยู่พี่คิดนะ ลองไอ้ลูกที่แรงสุดอะของไอ้ไอ้ชื่ออะไรนะ
จะมีวินกับสเตอร์ลิง
เอาวินมาลองดิแรงสุดแล้วไอ้พันสามกว่าเนี่ย มีคนบอกว่าถ้าเกิดพี่ใช้ลูกอะไรของแม่งก็ไม่รู้จะ ตกต้นไม้
แป๊บนะครับ ขอดูนะครับนี่นะครับ
แม่งร้อนว่ะ
ลูกมันสองแรงครึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า Velocity
เหงื่อแม่งเต็มมือเลย
พี่ต่อพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
อ่าเป็นลูกวิน
วิน
วินเบนซิน
วินเบนซิน
ยิงวิน
ดูเป้าด้วยนะว่ามันโดนป่ะ
มือเดียว
โอ้โหเฮียนี่แรงจริงเว้ย
ปืนไม่กระดกเลย
เฮียนี่แรงจริง
ปืนไม่กระดกเลย
ใช้ได้แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเราจะยิงจริงๆเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเราจะต้องเห็นภาพว่า มันยิงได้เร็วขนาดไหนถูกไหมถ้าเราใส่ไปแล้วสามลูกอ่ะสมมุติเราใส่ลูกสลักสามลูก ลูกสลักนะลูกโดดนะ ลูกโดดสามลูก แล้วเรายิงด้วยความเร็ว สมมุติเราปั๊มเลยหนึ่งสองสาม
อื้อหือ
เชี่ยร้อน ยิงแทบจะเป็นเสียงเดียวกันเลยนะ โดนด้วย
แล้วก็การคุมปืนก็อยู่ในระดับดี A บวก
มีแรงกว่านี้ไหม
ไม่มีไม่หมดละ
หมดละ
มีอะไรไหมครับ
งั้นเราต้องลองมือโปรละยิงให้เร็วกว่าพี่เด้ ลองหน่อยเด้ ต้องบอกว่าถ้าลูกซองต้องไอ้นี่
ม
ไอ้นี่ตัวจริง
ี มีสมาชิกทางบ้านส่ง ส่งข้อความมาแล้วครับ
ร้อนปืนแม่งร้อน
มีสมาชิกทางบ้านส่งมาแล้วครับว่าอยากดูแชมป์ยิงมือเดียวด้วย
โอ้โห
แชมป์ว่าไง
แชมป์ว่าไงแชมป์ว่าไง
แชมป์แชมป์สู้ไม่สู้
แต่เจ็บไม่ได้นะเว้ย
ไม่กล้าสู้พี่ต่อ เอาลูกอะไรลูกเนี่ย
อะไรนะ
เอาลูกอะไรยิงอะไรก็ได้
เอาลูกอะไรก็ได้อ่ะฮะ
อ่ะอันนี้เป็นลูกอะไรครับ
เซอร์ลิง
เซลลิ่งนะครับสามนัดนะครับเดี๋ยว
ถ้าเราเป็นโปรอย่างนี้เนี่ยต้องคุมให้อยู่ในกระดาษแผ่นนี้ด้วยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่นี่นี่แผ่นนี้แผ่นนี้
อ่ะแผ่นนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะครับ
สามัญ
จะยิงเป้าขวานะครับผมอ่ะจะเอาระยะไหนจะเข้าใกล้หน่อยไหม
นะ <laughs> อ่าระยะนี้อ่า
หรือจะเอาเท่านี้ อ่ะโอเคครับ
ระยะ
สามนัดพร้อมบรรจุ โอเค พร้อมไม่พร้อม พร้อมครับหนึ่งสองสาม โอ้ไฟแลบเลย
แรง
เราไปดูเป้ากัน
โอ้ยเชี่ย กลุ่มแค่นี้เหรอ
โอ้โห สาดเข้าไปแบบนี้
ไหนวะ
นี่ครับกลุ่มพวกนี้เลย
<laughs>
นี่ครับเท่านี้
โคตรแรงอ่ะ ไปเอานี่ลูกของอะไร
อันนี้ลูก
อ๋อสเตอริงใช่ไหม
สเตลลิงครับค่อนข้างจะแรง
อ่าฮะ แรงแรง
แล้วก็ดูจากกลุ่มแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้ใครวงไว้นะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป้าดีกว่าเปลี่ยนเป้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 าไม่ได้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 
อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป้าก่อนนะครับเดี๋ยวเราขอพักเปลี่ยนเป้าก่อน
โอเคต่อไปนี้
พี่น้องครับต่อไปนะครับจะเป็นการยิงลูกโดด ไปที่เป้าระยะ ห้าสิบเมตร ขอบแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า โดนไม่โดน อ่ะลองมาเดากันดูนะครับ
นี้ใส่ไปเอ่อลำที่สองต้องเหนียวทิ้งก่อนนัดหนึ่ง
ต้องเหนียวทิ้งหนึ่งหนึ่งลูกก่อนนะครับและถึงจะยิงเอ่อนัดที่สองถึงจะไปถูกไหม
ใช่ เหตุผลที่เอา เอ่อลำสองเพราะตอนเนี้ยใส่โช้คเบอร์กว้างเนี่ย slender อยู่เบอร์สอง
โอเคเพราะใส่โช้ค
อืมอืม
Slender อยู่เบอร์สองนะครับเลยจะต้องยิงเอ่อนัดที่สองคืออย่างนี้ครับนัดแรกจะเป็นการยิงด้านไปก่อนส่วนนัดที่สองเนี่ยเดี๋ยวจะออกจริงนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่า
ใช่ อืม ดูได้ว่ามันจะโดนไหม
อ่า
ตีลองเล็งดิ
น้องตีจะยิงโดนไหมน้องตีพร้อมไหม
พร้อมครับ
อ่ะไปเราไปดูด้วยกันพร้อม อุ้ยเฉียด ซ้ายไปนิดเดียวกินเล็งมาขวาหน่อยเห็นละ
เฉียดอ่ะ
อ่ะ ขอลองอีกทีนึงเพราะเข้าใจว่าไม่
มา
ไม่น่าง่าย
ขวา
ขวาเล็งเผื่อขวานิดนึง
ไม่น่าง่าย เล็งมาขวานิดนึงครับ เมื่อกี้มันเฉียวบน สิบเอ็ดนาฬิกาเลย โอ้ยลงมาหน่อยเห็นละ
โอ้ขึ้นบน สิบสองนาฬิกาเล็งต่ำลงมากว่านี้หน่อย
สิบ ต่ำอีกนิดนึงได้ละถ้าต่ำอีกนิดนึงเข้า
แม่งเห็นเลยนะ
เห็นเลย
เออเว้ยแม่งมันเว้ย
คนยิงไม่เห็นเลย
เห็นเห็นพี่เห็นลูกซุกไปเลย
เห็นเห็น ไปเลยคือตีเล็ง
ต่ำลงมา
เล็งต่ำลงมาหน่อยแล้วก็
เมื่อกี้เล็งตรงไหนไม่รู้ต่ำลงมาอีกประมาณ
แล้วก็เอ่อขวา
นิ้วหนึ่ง ไป
โอ้โห เพสันดังเป้งวันนี้พี่ต่อเสียตังค์
โอ้โห ว้าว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 เล็งตรงไหนวะ
เล็งฐานมันเลยพี่
เล็งฐาน
เล็งนั่งแท่นนะ
อันเหรอไม่ได้ละ
อ่า อ่ะ
ไม่ได้ละ
วันนี้อยาก
อ่ะฮะ
วันนี้เราจะ เดี๋ยวนะครับวันนี้เราจะมีรายการแข่งขันกินของฟรีไหม
<laughs> ได้
อ่ะโอเค
อ่ะลั่นทิ้งไปก่อนนัดหนึ่งแล้วนะ
เดี๋ยวครับ อ่ะเดี๋ยวนะอันนี้บรรจุนัดที่เท่าไหร่
พร้อมนะ นัดที่สองลั่นทิ้งไปแล้ว
นัดที่สองเพราะฉะนั้นนัดแรกก็จะยิงยิงอ่า
พี่ลั่นทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว
ลั่นทิ้งไปหนึ่งอันนะครับอ่ะโอเคพร้อม ต่ำนิดเดียว
อะไรวะ
ต่ำมุดเลย อ่ะลองดูครับ มุดเมื่อกี้มุดไปนิดนึง
หมดไปนิดนึงใช่ไหม พร้อมไม่พร้อม
อ่ะลองดูอีกทีครับ
เอา
โอ้โห
โอ้โห
โดนแล้วโดนแล้ว
โอ้โห ไม่มีศูนย์หลังกูก็ยิงได้
โอ้โหนี่ปืนมันดีจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ยแม่งใช้ได้นะ ชอบว่ะ ไม่เสียแรงที่เป็นปืนที่ชอบหนึ่งกระบอก แม่งน่ารักมาคนถ่ายมายิงบ้างดิ
นัดเดียวก็ได้แล้วโจ
<laughs>
ถูกไหม
อ่าอ่าลอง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 
นัดเดียวได้แล้ว
เอาอะไรเอาอะไรเดี๋ยวเสิร์ฟให้
ต้องลูกโดดอยู่แล้วพี่
เดี๋ยวก่อน
ต้องลองหมดพี่
เยือนพี่มาแล้วเราก็ต้องดูมั่ง โอเคไหม
คือ
ยิงทีละแบบ อ่ะลูกโดด
ผมเอาลูกโดดยิงอันนั้นก่อนผมเป็นตากล้องพี่
อ้าว
ต้องยิงเยอะ
<laughs> อะไรวะ มันจะโดนเหรอวะ โอ้โห
โอ้โห
นัดเดียวโดนเลยเว้ย เฮ้ย
ให้มันรู้ซะบ้างนักกีฬาของ เค เอช ที เนี่ยแม่งแม่นอย่างนี้ทุกคนไม่ได้คุยนะเว้ย
แค่เล่าให้ฟัง
ไม่มี ไม่มีซ้อมมาก่อนปืนก็ไม่ใช่ปืนผมลูกก็ไม่ใช่ลูกผมลูกของคนอื่นปืนคนอื่น
อ่ะอ่ะอย่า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 เพิ่งคุยมากอ่ะลองลูกนี้มั้ยนี่อะไรวะ
อันนี้จะให้ยิงยังไงอันนี้เอส
เก้า
บี
ไทยอาร์มไทยอาร์ม
ไทอาร์มอ่ะไทอาร์มมา
ไทอาร์มไทอาร์มให้ยิงยังไงครับ
ยิงธรรมดาประทับเนี่ยอยากรู้ว่าแรงเปล่า
หมายถึงว่ายิง
หรือจะเอามือเดียว
ขอนอนยิงด้วยได้ไหม
<laughs>
แป๊บนึงนะครับขอใส่หูก่อนเพราะว่าช่วงนี้หูไม่ค่อยดีแล้วหูอื้อ
เออ เออ
โดนเมียด่าเยอะ
<laughs> มา อันนี้โหลดเลย
ใส่นัดแรกเลยนะครับ
อ่านัดแรกเป็น เป็นอะไรนะไทอาร์มอ่ะยิงแล้วบอก feeling หน่อย โอ้โห
เจ็บ เข้าใจละ ขอเป็นไปเป็นตากล้องเหมือนเดิมได้ไหม
เอายิงเอายิงเอ่อเขาเรียกอะไร ยิงเอา feeling ดีกว่า หรือจะเอามือเดียวแล้วแต่แต่มันมีหลายลูก
feeling โอเค ขอลองลูกวินทีเดียวดีกว่าแล้วผมเลิกเลย
อ่ะลองลูกวิน
ไปเป็นตากล้องดีกว่าอ่ะผมขอยิงเป้านี้นะครับ สะอาดสะอาดเลย
อ่ะได้
สมมุติว่า วันนี้เป็นวันฝนตกแล้วก็อยู่บ้านแล้วโจรขึ้นบ้านพอดีเห็นโจรละ
เกิดเหตุ อืม อ่ะฮะ
พร้อมนะครับ เล็งปืนปุ๊บ
โอ้โหเฮีย
ปืนนุ่ม
นุ่มนะ
ไม่ค่อยถีบเท่าไหร่เลยครับนุ่มจริงๆ
โอ้โหแม่ง
ซึ่งเอ่ออันนี้เป็นลูกเก้าเม็ดใช่ไหม
กระจุกแค่นี้ ไอ้นี่รอยหมอนมันแน่เลยนะ
ไม่อันนี้อันอันนี้ของคนอื่นเขา
อ่า
อันนี้หมอนผมว่ามันใกล้อ่ะมันน่าจะเข้าไปแบบ
ซุกกันไปหมดเลย
เป็นเป็นก้อนเลย
อืมอืมมันใกล้
มันบานไปทั้ง
ก็
นะเพราะนี่ไม่เกินห้าเมตรมั้ง
เพราะ โชครูรูแรกน่าจะเป็น โชคเบอร์อะไร
ร้อนนะครับลำกล้อง
เป็นโชคเบอร์สองแล้ว
อืม
เบอร์สองก็ อะไรจำไม่ได้ เป็น
นี่พี่ทำสีมาเหรอครับทำลาย
เปล่าครับมันลอกครับ
<laughs> คืออย่างนี้ครับ
สนิมแดกแล้ว
ต้องบอกก่อนว่า ทางเราเนี่ย ปืนที่ เราทำเองหรือว่าซื้อมาทดลองเนี่ยพวกเราเป็นค่อนข้างจะทดสอบปืน
อืม
หนักเราไม่ได้ซื้อมาเก็บนะครับ
ใช่ใช่ฉะนั้นไม่ไม่ได้ซีเรียสเลย
เพราะนั้นเนี่ยคือ รอยถลงถลอกเนี่ยมีแน่นอนรอยเน่ามีแน่นอนคือมันเกิดจากการใช้งานจริงๆครับ
อือฮึ งั้นก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะ
ครับ
ยิงให้เห็นละจะสองแรงสามแรงสี่แรงช่างแม่งยิงได้หมดอะอะไรก็ยิงได้เหมือนที่บอก
ครับแต่ซึ่งวันนี้เรายิงนัดแรกโดนไปก็ กินอะไรดีวะ
<laughs>
<laughs> นี่กินพระโดดกำแพงดีกว่าเว้ยดิ
เอาได้จบคลิปประมาณนี้สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ